ประมาณ3เฮกตาร์เนี่ยทุกคน ายดีืัอนี้เขามาใส่บาททีวัดบาทในท่ามกลาแถวนาค่อยกอูขาีแ่มามาทานวันนแนกีาอบกขาเ่ยวการเยให้โซมาเดปห้ใหมาในลำไปรวยให้าห้มีอาจะเป็นเสรษฐีวันุ่งป้งพวกเจ้า้าขายอนี่ก็่แดเสียตนมาซวย

เามองวัดไทยคำนอกพว่นประกานเรือบันเอรเได้บาทีจะพูดหมายรันก็นกับเดี๋ยวขึ้นไปบ่งทีศาลาห้องธรรมทุกคนวัดไทยคำสามงยากาศเนาะสามงนยามันวัดพใหญ่กประมาณสเนาะวัใหญ่จอะไั้งทั้ยอยางดรยอยแบบต่อนจากานเา ขอมาได้พ mm ี hmm. Ooh, man. Ooh, man. Uh, source, Ooh, ่น้องเอมามาเอาได้หลายล้านลพี่น้องเออมาได้หลายล้านเตอ้วอมาได้พี่น้องเออพีมาสวยงามนนะสาัมพันธ์เยแต่ว่านระสบการยาเนาะว่ะตังปิบแต่ก็นังตั้งกสูง้นอั่งกบ่าดนะฮะเด้อพี่น้องเออมาด้พี่น้องเออูดกิกาจะพอยโ่จะต่อจกต่อไป องค์กรณาสาังสาวตศาสนาได้การก่อสร้างพระเจ้าองค์วงารสถาบันปีนใสนะพี่นี่เวลาสังมองเรยตาหกเวลากินมงแง่เราไม่พันากเป็นหลายปีที่แล้วเป็นหลายเออเพิมแก้หลายเลยเติมเติมเยอะหลายเป็นหลายเพราเพอพี่น้องเลิกอย่ากมองพจริงิงท่านออกมาตอนตอไปตอการพลเรือน้นอนพลทหารละศีลปาจารเลย กเน้อยไม่มาเจอแรยแล้วพอดีนี่น่าากจะตางดีบอสบอสอสตาหลังบอนลมายน้ำมีดงสีโยธาตอนนี้เขาก็ใช้บาทแล้วนะทุกคนรอร่มบาทเรา

เป็นเศรษฐีอมดม่เงินแสนกมาสวยเลยไอรรสกับจะมันร้อจากพลังมานมันเยอะนางไม้ป้ก็อยู่รมานายีันีครับไปเบิ่งน้องป่าทุกคนเขาจะจะมีการปล่อยป่าเกลือป่านอกอยู่นี่มีอาหารเกลือป่า แล้วก็มีการสร้างพระใหญ่เนานะพระป,าปาลากะมงังวิเศษเนาะพระใหญ่สำหรับคุณใดที่อยากมาเฮ็ดบุญเนาะก็สาม,มารถมาที่วัดแห่งนี้ได้ร่วมสร้างปัจจัยเนาะในการสร้างพระใหญ่มื้อนี้ก็สิเป็นงานบุญงานบุญใหญ่อยู่วัดนี้อีกเนาะยามแรงก็สิมีการเวียนเทียนแล้วก็ไล่เหือไฟแบบสวยงามเนาะอยู่ที่น้อง ใหญ่ของวัดในคำนี้จะมีการใายเครื่องขายของอย่างย่าง อเนาะที่นี่ก็มีมีธงผู้ใดที่อยากทวมทำบุญหาลอยฝานะ่าเนาะทวมสา,มางพระไง ปลาลมางไสเนาะสำหรับคุ้ไดที่หวมเห็ดบุญทำบุญเจ้าของก๋าส ชาวพันคนกำทันร้ายบันได้เนาะเข้ามานี่กับเจ็ดโมงกูละ เก่าโม่งฟิตโม่งคนสีร้ายอยู่นี่ร้ายคนก็มาเที่ยววัดเนาะต้นอะไรกโค้งเพื่อไฟผลตอนแรงใต่เป็นหเพื่อเลยปีก้อนจุกงู คนหน่อยเกลือนี่คนหน่อยเกลือนี่มันมาดีเนะาะมือนน้ำมีแต่ปลาในคำเนาะคนหน่อยเนาะมันคือ,อหมาวะเหมือน้ำปลาในคำได้ๆคนหน่อยเกลือมันกำลังหิวย้ำเสามันไลย มีแต่ปลาตัวใหญ่โตระดับสองโลสามโลกัมนีน้องแห่งนี้กับกวางอยู่ประมาณประมาณสามเฮกตาร์เนี่ยทุกคน าเออไปส่งเพิ่อนโอ้ยเดี <c oughs> ๋ยวป้าละก็ฮาสนาง สื่อของกินนางลินกินเง่งมันโอ้มันนี่บ่มีการเสพมล้วมันมนี่เงียบแต่ละเภอจะมีการเสพสำหรับผู้ใดที่อยากปล่อยป่าปล่อยเตาปล่อยเอียนเนาะมีเบิดกบห้อย hả? À. Tổng, hướng cho pháo Dập, hướng <laughs> tuyển Nhanh cái <laughs> thao của tuyển đi <laughs> ยูบอลน,นี่นเนาะพิ่นสางภาใหญ่สูงประมาณสิบหาเมตรเนาะ ทุกคนเกิประมาณนี้เนาะสำหรับบรรยากาศการใส่บาตรออกพรรษาอยู่ที่<อ>วัดไฮคั่มมาเนี่ก็ถือว่าบ่มีการเสด็จหกงานบัดดี้เว่าต้นแรกเนาะจะมีการเวียนเทียนที่ว่าคนร้ายเนาะอยู่ในแต่ละปีโอ้แม่งจะข้ามเนีน่นะมันตอดนะมันออกมาจากตรงนีโ้โอ้นี่บ้าคืนนี้ ฟันเห็นเจ้าต้นยืนนี่วะนี่วะฟันเห็นเพิ่นได้คืนนี่อยากไปจับมันพญาแม่งจะข้ามแล้วเราพิ่นขึ้นต้นไหนพื่อนี่ฟันเห็นจ้ะไอ้กอยเฮงเฮงมันมาเด้อขานาดไอ้นิวเรายังกลัวแมวขาดอยู่ ก็ิประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะบรรยากาศการใส่บาตรขอพรรษาอยู่ที่วัดไทยคำเมืองใส่เศษย้าช่วงเก่าโมงชิบโมงเนาะคนศิลาอยู่นี่เขาจะมาเที่ยววัดมาเกี่ยวปลางามเสานี้หลายคนก็น ไม่ใช่บาทอยู่เขตที่ตัวเองอยู่ไก่เนาะคือว่าเป็นวัดดั้งอีกวันหนึ่งเนาะที่หลายๆคนม,มาสักการะบูชาอยู่นี่ Yeah. สะสบวาตุเมสยมังกาลาทศวาโท